สวัสดีครับกับ LINE Rangers ไอ ดี หลักนะครับ มาอย่างรวดเร็วครับ เมื่อกี้ก็ไปนั่งนึกอยู่ว่า เอ๊ะ สรุปว่ามันดีหรือเปล่าวะ คือตัวใหม่ครับ ตัว ultra ตัวใหม่ ยุคแรกก็ สอง skill นะ แล้วก็ตีแรงด้วย คือยังไงมันก็เก่งครับ ค่าพลังมันเวอร์ไงครับ ฉะนั้นก็ควรจะมีไว้บ้าง และมันได้ตัวชนกับตัว buff ด้วยก็ ใครมีตัวชนโหดๆแล้ว หรือจะใช้แต่ตัวเล็กๆโหจะไหวไหม ไม่น่าจะไหวนะ ถ้าใช้แต่ตัวเล็กๆเนี่ย แล้ว skill ใบนี่รู้สึกว่า สิบห้า วิก็คือมัน <laughs> ตัวโล่ไม่ติดโล่นี่ก็ตายนะ ลาโอ ออก skill ไม่ได้ก็ตายเหมือนกันนะ ฉะนั้นก็ ถ้าบี้เหลือก็เปิดบ้างครับ แต่จะทุ่มเปิดไหมผมว่าไม่ดีดีกว่า เอาแค่แบบให้มีติดไว้บ้างก็ดีประมาณนั้น ผมก็มีได้ก็เอานะ แต่ถ้าได้แค่แปดดาวแล้วจะให้ไปทำ ultra นี่ไม่ไหวเหมือนกันครับ ผมว่ามันมันไม่ peak ขนาดนั้น ไม่ถึงขนาดแบบต้องทุ่มทุน ทั้งหมดที่มีขนาดนั้น โอเค ไอทีนี้มีพันสองครับ เกียร์ไงครับ อยากให้เก็บไว้เผื่อเกียร์เลยล่ะ ตัวเก่งไหม เก่ง พลังมันเยอะ skill โหด มีก็โหด เออ ลืมไปจะมาเปิดนี่ด้วย แล้วฉลองห้าห้าหมื่น sub ก็ไม่ได้ทำเลยนะ <laughs> ก็เอาเปิดประมาณนี้แล้วกันเนอะ จะให้ไปเปิดทุ่มมัน คือถ้าเป็นไอ้ตัวขาวดำกลับมาอีกรอบ แล้วมี skill ultra อย่างนี้นะ ผมก็อยากเปิดนะ แต่นี่มันตัวพวกนี้อ่ะ แต่ก็โหดนะครับ โหดทั้งคู่เลย อ่าน skill อีกรอบไปว่า <laughs> อีกอันนึงรู้สึกอาจจะเป็น หลบ skill กับติดติด skill นะ ไอตัวเรือเรือดำน้ำเนี่ย ส่วนไอตัวบนโอเคชัดเจน ไปเปิดเลยก็ได้ครับ โอ้โห ขอขอเวลานิด ขอนิดนึง ขอนิดนึง ทำใจนิดนึง ลองรวบรวบรวมพลังด้วยไง รวบรวมพลัง เออเขาเอามาทีมเดียวกันแล้วเว้ย อ่านดีๆดิ อันล่างนี่จะเป็นเพิ่มโอกาสติด skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันบนก็น่าจะเป็นเพิ่มโอกาสหลบ skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ อันบนไม่แน่ใจ แต่อันล่าง activation นี่ น่าจะเพิ่มโอกาสติด skill นั่นแหละครับ เพราะมันไม่มีคำว่า dodge ไม่มีคำว่าหลบหลีกนะ และดูระยะ skill มันระยะ skill สองนี่รู้สึกจะห้าร้อยห้าสิบ กว้างมากครับกว้างกว้างสุดๆเลย ก็น่าจะเกือบทั้งจอนะ ก็อย่างไอตัว stun ตัวใหม่นั้นก็หกร้อยครับระยะยืนมันหกร้อย อันนี้ระยะ skill ห้าร้อยห้าสิบ โจมตีไกลด้วย เลือดล้านกว่าตีทีสี่แสน skill แรกอะใบใช่ไหมโอ้โหคุ้มแล้วครับ ทั้งใบทั้งทำ damage ลำ buff ให้เพื่อนได้อีกโอ้โห ตัวนี้มาเหมือนเดิมใช่ไหม ตีแรงๆหนึ่ง skill อีกอันก็ลด defense ครับ และทำ damage อีกสิบแปดวิโอ้โห skill มัน ไม่ peak ไงไม่ใหม่ไง skill เก่าแต่ ปรับให้แรงขึ้นเพิ่มนึ่งเพิ่มนี่ไง มันก็เลยโอเควะ มาเหมือนเดิม เล่นตัวนิดหน่อย แหมมันก็ต้องเข้าไปหน่อยนิดนิดนะ เปิดกี่รอบดีอะ สามร้อยมันก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับ เอาเปิดไปกันแล้วกันครับ ได้ผลอย่างไรมาก็ ค่อยมาคิดกันอีกที ขอตัว ultra แล้วกัน ultra ตัว stun ก็ดีนะ โอ้โหแม่งเอ้ยย้อนอดีตเลย เจสสิก้า ไอ ดี นี้ยังไม่มีโอรอดไป ไอ ดี หลักแม่ง super master ไปแล้ว โอเคโอเคอย่างน้อยก็ skill ทั้งฉากวะ มี <laughs> โอเคแปดแปดดาวเยอะดิ ultra ทั้งตัวดิ โอ้โหแม่งเอ้ยตัวใหม่ก็ได้อะ โอ้โหเจ็ดดาวโอ้ตายตายกู ใครจะไปปั้นขนาดนั้น โอ้โหเจมหน้ากาก สุดยอดเลยว่ะเฮ้ย โอ้โห ไปเดี๋ยวรวมร่างก่อนครับ โอ้ ปวดหัวเลย skill นี้ก็ยังโอเคอยู่นะลบ buff ทั้งฉากครับ โอ้ <laughs> จุกเลย มันก็น่าใช้อยู่นะแต่พอมีลาโอลาโอดีกว่าเยอะครับ ไอดีนี้อะไรอีกนะได้ตัวใหม่ด้วยนี่ นี่ไง slow หมูครับยังไม่เข้าเลยนะครับมันได้เราได้ stun หมูแล้วใช่ไหม ได้ stun แบบกว้างๆแล้วอยากได้ slow บ้าง ผมว่า slow นี้น่าจะโหดกว่าอีกนะ เดี๋ยวเปิดดีนะครับใจเย็นใจเย็น ขอรวบรวมพลังบ้าง อย่าโหลดนานสิครับ ใจร้อนนี่ไง ขาดอีกตัวครับ เจมฮิล skill สอง อาจจะมากลางเดือนก็ได้ครับ มีกบแปดดาวสองตัวเองว่ะ ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับ ที่เหลืออะไรอะแซลลี่ตัวนี้เหรอ โอ้ใครจะไปทำขึ้นวะโคตรไกลอะครับ มันไม่พีคขนาดนั้น คือถ้าได้ก็ทำครับ คือถ้าจะทำตัวนั้นผมทำไอ้ตัวสตันดีกว่า สตันผมก็ยังไม่ครบเลยไง ไปอีก เอา ตัวห้าใบแล้วกัน จะเปิดตัวนั้นแล้วครับได้เลิกแล้วกัน เลิกงามยามดี อุลตร้ามาซะหน่อยดิเฮ้ย <sighs> ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว โอ้โห เข้าขั้นเฮียแล้วครับ เช็ดเค เก่าล้วนๆล็อกกูอีกแล้วเหรอ โอ้ทุเรศมากครับ มาแต่ละตัวแบบ อ่ะ รอบสุดท้ายครับ ไม่ได้ก็ สาบส่งครับ โอ้ทำไมวะ แม่เอ้ย อยากเล่นตัวใหม่นะ ไอดีนี้มันมีกบเขียวไง มันแป๊บเดียวก็ได้ใช้แล้ว โอ้โห มาแต่ละตัวว่ะ ดูดิ โอ้โห โอ้โห ครบแล้วครบอีก เออ สุดยอดเลยครับ อ่ะ ขออีกรอบหัวร้อนแล้ว อืม ไม่พีคนะ ตัวไม่พีคแต่เปิดสามรอบเลยอะ <laughs> ไม่พีค ถือว่าฉลองครบห้าหมื่นซับ หัวร้อนครบห้าหมื่นซับ เห็นได้ไงคิดว่าจะได้ง่าย มันอะไรวะให้ ดูดิ เฮ้ย โอ้โห ตกรุ่น โอ้โห ตัวฟรี ฟรีป่ะวะ โอ้โห อีกรอบไหมครับ จัดไป หมดตูดกันไปครับ เอเค นี่แหละหัวร้อนครับเนาะ หัวร้อนก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เฮ้ย มันจะไม่ได้เลยเหรอ คนไม่ได้มันก็ไม่ได้เหรอ โอ้โห ไม่ ไม่ มันใช่เกินเลยว่ะ มันชัดเลยว่ะ โอ้โห ไม่น่าเลย <laughs> สุดยอดครับน้อง ไม่รู้จะฝากกดอะไรเลยว่ะ แม่งเอ้ย ใครก็แชร์ให้คนมาดูว่า มันไม่ใช่ว่าจะได้กันทุกคนนะครับ โอ้โห ตัวเก่ากับตัวฟรีครับ เออไก่มาแบบไอดีเมื่อกี้ยัง ดีใจ โอ้ไดโนเสาร์อยากแล้วลบทิ้งแล้ววะ ไม่คงไม่ทำครับ เปลือง เปลืองของไม่มีของขนาดนั้นหรอก โอ้โหหมดตูดแบบเส้นเนื้อประดาตัวเลยครับ แล้วก็ไม่ได้ด้วย เนี่ย ทำอีกตัวดีไหมวะ เผื่อ skill สองจะดี ล็อกไว้ก่อน โอ้ ตาย สุดยอด เออ หมัดไฟมาตั้งแต่เก่งแรกๆครับ สุดท้ายก็ไม่ได้ว่ะเฮ้ย โอ้ สุดยอดจริงๆ โอเคครับ จบไปนะครับ ก็ปิดไปได้เลยครับ ไม่มีให้เปิดละ โอ้โห และตรงแลบไอ้เก้าช่อง เปิดทีละหนึ่งถึงสองอันพอนะครับ ถ้าเป็นแร่แร่ดำอย่าไปเปิดเลย น้องจะไม่มีแร่ไปทำอื่นเลยนะ ถ้าไปเปิดตรงนั้นนะ แต่ส่วนใหญ่เขาหมดตูดกันหมดแล้วล่ะ ดาวดาวแล้วนะ หมดตูดกันแล้วล่ะ โห เปิดกี่รอบวะเนี่ย แล้วทีมไม่เก่งขึ้นเลยไงครับ ที่ผมเกลียดก็ตรงนี้แหละ คือเปิดแล้วมันทีมต้องเก่งขึ้นดิ นี่เปิดมาหมดแล้วก็ โอ้ยปวดหัวเลย อ่ะ ไปบทแลบเก้าช่องก่อนนะครับ ขึ้นไง ขึ้น ขึ้นก็ต้อง ด่าซะหน่อยโหแล้วเกียร์มาเอาจะเอาอะไรไปเปิดวะเนี่ย เอาคงไม่มาเร็วๆนี้หรอก อย่างมากอย่างเร็วก็กลางเดือนครับ Secret Lab ครับ เนี่ยอย่างเงี้ยแร่เกลี้ยงเลยเห็นเห็นไหม คือแล้วน้องสุ่มกี่ทีล่ะ สี่ห้าที ถึงจะมีลุ้นอะครั้งสี่ครั้งห้าซึ่ง ระหว่างนั้นคุณก็จะได้แต่แร่กากๆอะครับ ซึ่งน้องจะหมดตูดจะไม่เหลืออะไรทั้งนั้น คือถ้าไม่ดวงดีจริงมัน มีแต่ขาดทุนมากกับขาดทุน กับเงินไม่เหลือเลยหมดตูดเลย <laughs> แล้วแต่เลือกครับ เออเปิดไปสี่รอบแล้วครับเดี๋ยวเก็บอีกสามร้อยเปิดแม่งอีกรอบหนึ่ง โหแม่งล็อกแน่เลยว่ะเฮ้ยเจอเงี้ยอะไรวะ โหมันแบบ ทำไมใจร้ายขนาดนี้วะ หมดแรงเลยอะเจออย่างเงี้ย อุลตร้าได้อะไรล่ะ ได้ตัวฟรี โอ้โหอุลตร้าก็ได้น้อยดูพึ่งน้อยคนเขาใช้กันที่ไหนไม่มีตัวที่คนเขาใช้กันเลยไง โอ้ เออเนี่ยพึ่งก็อัพจนเต็มแล้ว โอ้โห skill มันแรงขึ้นดีไหม skill แรงขึ้นเก้าเท่าครับ ใส่ดีๆอาจจะตีสักแสนหนึ่ง เก้าเท่าก็เก้าแสนก็แรงนะ แต่กว่าจะถึงตัวครับตายก็ถึงอยู่นะ speed มันเร็ว ตีเร็ว speed เร็ว โอ้ย หมดแล้วครับหมดแล้วหมดอารมณ์ โอ้ไอดีรองมันได้ดีไงไอดีรองอะ เราก็กะว่าเอาวะ เอาไอตัวนี้เพิ่งได้ปะเก็บไอตัวนี้ เดี๋ยวย่อยขายด้วยครับไม่ไม่ใช้หรอก จับติดใบฮะแต่ช้าครับมันช้าแล้วช้า ไม่ต้องล็อกหรอกดูขายนะ นี่ไงแมวมีอันนี้ป่ะ เราได้แมวอีกตัวก็อันนี้ก็เอาไปย่อย โดนัทอีกตัวเพื่ออะไรตกรุ่นแล้วรอ skill สองอย่างเดียว แซลลี่ก็มีแล้ว เอออันนี้ยังโอเคโห <laughs> แม่งก็ยังมีเจ๊งนะโอ้โหแบบเล่นกันหมดตูดเลยอะ หรือว่าเราเปิดหลังเที่ยงคืนวะ แม่งปรับเรท มั่นใจได้เลยครับว่ามันมีแน่ คือพอมันเห็นตัวออกตัวดีๆออกเยอะมันก็จะปรับเรทลงครับเพื่อไม่ให้เราได้เพิ่ม ไม่งั้นถ้าทุกคนได้กันหมดมันก็ ไม่มีใครเติม ใช่ไหมล่ะ ครับขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนจนถึงนาทีนี้ครับ โอ้ เอาวะอย่างน้อยตัวนี้ก็ใกล้ครบ ผมก็ไปทำสตันตัวเก่าแล้วครับ ไปเก็บอีกสามร้อยบี้แล้วเปิดอีกรอบหนึ่งก็ได้กบแดงแปดแดงตัวหนึ่งก็จะทำสตันตัว ล่าสุดให้เป็น master ซะ บอสฮิล ก็ยังสนใจอยู่นะมันเร็ว skill มันโอเคอยู่ สายว่องไวด้วยไง แต่ heal ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า Yellow เต็มแล้วใช่ปะ ก็ขอให้ความซวยอยู่แต่กับพี่นะครับ น้องๆก็ขอให้โชคดีแล้วกัน เปิดเอาพอสมควรครับ ไม่ต้องเอาถึงแบบ <laughs> หมดตัวแบบผม ครับเพิ่งเก็บไว้เผื่อลองครับ แร่มันก็ใช้น้อยอยู่แหละ อาจจะตบบอสได้ แต่ตัวตีใกล้ครับ มันก็เล่นยากอยู่ เวลา raid บอสมันจะวิ่งทะลุบอสไง มาลีก็ยังไม่ได้ทำครับ โอ้ ทำมาลีดีกว่าไหม อันนี้ master ใช่ไหม โอ้ยมูน skill นี้เหรอ ว่องไวไง โอ้ยคิดหนัก จะรอ skill สองไหม คือพูดตรงๆก็ skill แรกมันก็กากอะ แต่ถ้ามันขึ้นไป skill สองแล้ว damage มันกว้างๆกว่านี้ ก็จะย่อยเลย ตัวนี้ย่อย ก็ดีครับ ได้แร่เพิ่มขึ้น <laughs> โอ้ยพูดจังว่ะ รู้สึกดีใจไงไม่รู้ นี่ก็แดกเลยครับ skill กาก โอ้เราทำ master string ได้แล้วครับ โอ้โหทำไปทำไม ออกไปย่อยให้หมดเลยดีกว่า ช้าครับ ย่อยดีกว่าครับ จะทำดีเหรอ ได้เพิ่มห้า ruby นะ เออก็ทำไป มาถึงขนาดนี้ครับ ตัวช้ามันไม่มีประโยชน์ครับ พูดตรงๆเลย อย่างที่น้องๆเขาชอบอะไรนะ ตัวไอ้หกดาวตัวใหม่ตัวตัวอุลตร้าตัวใหม่เนี่ย ตัวเก่านั่นแหละ ตัวเก่าที่ทำเป็นอุลตร้า ทำไมไม่เน้นติด skill ให้มัน ทำไมเน้นอึดเน้นถึกก็เพราะ ครับก็เพราะ อีกแล้วเหรอ สายว่องไวผมจะเก็บสายนี้ไว้ ล็อกไว้ก่อน คิดอีกที ก็เพราะถ้าทำให้มัน หลากหลายอย่างนั้นมันจะ ไก่ คือเลือดก็น้อย เนี่ยเนี่ยอย่างผมเน้นถึกเลยก็คือ กูไม่ตายกูชนอย่างเดียว skill ติดก็ดีไม่ติดก็ช่างมัน แต่ถ้าไปเน้นติด skill เลือดมันก็จะน้อย แล้วถ้าจะไปเน้น จะเน้นติด skill ต้องเดินให้เร็วขึ้นและเพิ่มโอกาสติด skill ให้มันด้วยสองอย่าง ซึ่งก็เลือดก็จะน้อยเกราะก็จะน้อยหลบหลีกอะไรก็จะน้อย สุดท้ายก็ตายก่อนแล้วออก skill คือเดินไปก็ไม่ถึง ตายก่อนกันให้ทีไม่ได้ ก็ไม่มีประโยชน์เลย ก็ประมาณนี้ครับ รู้ skill มันดีตอนแรกพี่ก็อยากได้แต่ แต่ถ้ามันช้าน้อง ดูความเร็วมันดีหกสิบห้าน้อง <laughs> น้องต้องมีชู ชูแปดดาว เพื่อจะเร่ง speed ให้มัน ก็ต้องมีของมีนู่นมีนี่แบบขั้นเทพเลยอะ แต่ถ้ามาเล่นถึกให้มันถึกอย่างเดียว ซึ่งตัวถึกก็โอ้โหไม่ได้ตัวใหม่พอดูเลย <laughs> ที่เปิดก็อยากได้ตัวถึกมาช่วยนะ อ่ะหมดประเด็นหมดอารมณ์ละ หมดตูดด้วย อ่า ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมและอดทนฟังมาถึงตอนนี้ก็ เปิดพอสมควรแล้วกันไม่ได้คือไม่ได้ครับอย่าไปฝืนครับเก็บบี้ไว้ในโอกาสที่ดีกว่านี้แล้วกันนะ ที่จริงมันน่าการันตีตัวใหม่ด้วยนะมันไม่การันตีนี่ผมตายเลย โอเคครับขอให้โชคดีสวัสดีครับ